นง
พี่เสือ
จำพี่เสือได้ไหมจ๊ะ
ฉันไหว้จ้ะ
ไหว้พระเถอะจ้า
พี่มีธุระอะไรหรือเปล่า มาหาฉันถึงที่บ้านเลย
อ๋อไม่ได้มีธุระอะไรเป็นพิเศษหรอกจ้าพอดีว่าพี่ผ่านมาแถวนี้เห็นบ้านของออนอนงเกิดคิดถึงนะก็เลยแวะมาหา แล้วใจคอออนอนงเนี่ยจะยืนคุยตากแดดกับพี่อยู่ข้างนอกเหรอจ้า
ฉันลืมไปเลยจ้ะถ้าอย่างนั้นเชิญเข้าบ้านก่อนนะจ๊ะ
จ้า
แพรพานลูก ไหว้ลุงเขาสิลูก
นี่เด็กผู้หญิงคนนี้นี่ลูกออนอนงเหรอจ้า
ลูกสาวฉันเองจ้ะ
โอ้โหโตเป็นสาวขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ลุงจ๋าหนูไปด้วยจ้า
ไหว้พระเถอะลูก <laughs> แหมโตเป็นสาวท่าทางนะโตไปจะสวยเหมือนออนอนงเลยนะเนี่ย
ขอบคุณนะจ๊ะ
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะจ้าออนอนง อยู่ที่นี่กับไอ้ศรีสงครามเนี่ยมีความสุขดีหรือเปล่า
มีความสุขดีจ้ะแล้วว่าแต่พี่เธอจ้ะเป็นยังไงบ้าง
พี่เนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ก็ไม่ค่อยจะอยู่สุขดีสักเท่าไหร่
ทำไมล่ะจ้า
คิดถึงแต่เรื่องเบื้องหลัง ที่เรานั้นใกล้จะได้แต่งงานกัน
พี่เสือ
ถ้าไม่มีไอ้ศรีสงคราม มาพาออนอนงหนีงานแต่งพี่ไปซะก่อน ป่านนี้เราสองคนก็คงจะได้แต่งงานกัน มีลูกเต้าจนอายุเนี่ยเท่ารุ่นราวคราวเดียวเท่าลูกของเธอเลยนะ
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วฉันว่าพี่อย่าพูดเรื่องนี้เลยดีกว่าที่สำคัญลูกของฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ ฉันไม่อยากจะให้ลูกมารับรู้เรื่องแบบนี้ด้วยถ้าพี่หมดธุระแล้วก็เชิญเถอะจ้ะ
เอาละออนอนงพี่ไม่อ้อมค้อมเลยก็แล้วกัน วันนี้ที่พี่มา ก็เพื่อจะบอกแกออนอนงว่า
บอกอะไร
ทิ้งลูกทิ้งผัวแล้วไปอยู่กับพี่ซะเถอะออนอนง
สารเลว เวลามันเปลี่ยน กูคิดว่าจิตใจของมึงจะเปลี่ยนตาม ไอ้สารเลว ก็เพราะมึงเป็นแบบนี้ยังไง กูถึงได้หนีงานแต่งงานของมึงกูจะบอกไปให้คนที่กูรัก ก็คือพี่ศรีสงครามคนเดียวเท่านั้นมึงจะหลอกใครมึงก็หลอกได้ มึงจะหลอกแม้กระทั่งพี่ชายกูให้เชื่อใจมึงมึงก็หลอกไปแต่มึงหลอกคนอย่างกูไม่ได้หรอกเว้ยออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ไอ้ชาติชั่ว
นี่กูพูดดีๆแล้วเนี่ย
กูก็พูดดีกับมึงแล้วอย่ามายุ่งกับกู
นี่ถึงขนาดต้องลงไม้ลงมือกันเลย เออ เกลียดกันนักนี่พวกตัวโกงอ่ะ เกลียดนักใช่ไหม
อย่ามายุ่งกับกู
นี่จะยัดเยียดความเป็นผัวให้เดี๋ยวนี้
มึงเนี่ยไอ้หมาจะเกิดทิ้งหมาก่อนอย่ามายุ่งกับกูไปกูเดี๋ยวนี้นะไม่ไปไปกูเดี๋ยวนี้
เอาละครับ ลงขึ้นแล้ว กูจีก็แล้วร้ายก็แล้ว
บอกว่ากูไม่ไปไง
ลงได้ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วไอ้หนูช่วยแม่ด้วยลูกเอ้ยเอาให้แข่งกันล่ะ โอ้ย
ไม่ไป
เอ้ย
กูไม่ไป กูบอกว่ากูไม่ไปไง
เอ้ย เอ้ยตายหาซะแล้วกูว่า
แค่
เอา
รอกูแล้ว
เอ้
ไม่ต้องมาไป
เจ้าเสือต้องการอยากจะได้อ่อนอนง โอ้ยหมดท่าเลย โอ
กูไม่ไปไง้
ย
แม่เบิร์ดไม่อย่าร้องนะลูกนะไปลูก
เอาแล้ว
ไปลูก
โอ้โห
ไปจะไปไหน
ผมพับกันปลิวหมดเลย
อย่าไปยุ่งกับฉันเลยนะขอร้องอย่าไปยุ่ง
เอาอีหนูช่วยแม่เร็ว เอาแล้วเอ้ย แน่นิ่งไปเลยครับพอใจ
แม่เบิร์ดแม่เบิร์ดตื่นสิลูกแม่เบิร์ดได้ยินแม่ไหมลูกแม่เบิร์ด
เอาแล้วครับ
แม่เบิร์ดตื่นสิลูกแม่เบิร์ดกูไม่ไป
โอ้โห
ไม่ไป
เอาแล้วอันนี้เกิดบ้าอะไรเข้ามาแล้วครับ ส่วนทางด้านสี